เช็คความเย็นรถตู้นิสสันนะครับ สามจุดศูนย์ ก่อนส่งงานนะครับ รถเสร็จตั้งแต่วันเสาร์ละ เช็คความเรียบร้อยตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งก่อนส่งงานครับ เดี๋ยวมาดูค่าการทำงานนะฮะ อุณหภูมิ วันจันทร์นะฮะ วันจันทร์วันนี้ นะครับ สามสิบ นะ ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ยนะครับ อุณหภูมิตอนรถจอดภายนอกตอนนี้นะฮะ ตู้หน้า ตอนนี้ได้ หกจุดเก้า องศานะครับ ลม ลมจากช่องบนตู้หลังได้อยู่ แปดจุดสอง อุณหภูมิภายในห้องโดยสารตอนนี้ สิบห้า องศา นะฮะ สิบห้า องศา วัดที่หัวหมอนนะฮะ วัดหัวหมอนแถว แถวที่เปิดประตูขึ้นไปเลยนะฮะ ฉะนั้นคืออุณหภูมิภายในห้องโดยสารตอนนี้ สิบห้า พัดลมตู้หลัง speed สามนะครับ พัดลม speed สาม ตู้หน้าก็พัดลม speed สาม ลมแรงเลยนะฮะ นะครับ ก็ speed สามหรือเปล่า อ๋อ speed สี่ นะ เปิด speed สี่กันเลย ได้หกองศานะครับ ล้างตู้หน้าให้เรียบร้อย ลมแรง ลมแรงเลย แอร์เย็นครับ สิบห้า องศานี้เราวัดจากตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้ภายนอกมัน สามสิบ นะ สิบห้า องศาวัดจาก บริเวณหัวหมอน นะฮะ ในส่วนของ แปด องศานะ แปด องศาก็วัดจากช่องลมด้านบน นะฮะ แสดงว่าลมที่ออกจากด้านบนมานะฮะ แปด เนี่ย แปด เก้า องศานะ เข้ามาในรถ แปด เก้า องศา นะครับ ถือว่าความเย็นใช้ได้ครับ ความเย็นใช้ได้ พร้อมส่งงานครับ เดี๋ยวโทรแจ้ง ให้มารับรถครับ จะได้ใช้รถ เข้ามาในรถก็ขึ้นมาที่ เจ็ดจุดสี่ นะฮะ เปิดประตูปุ๊บเสียความเย็นไปนิดนึง เรียบร้อยทุกอย่าง พร้อมใช้งานครับ รถเสร็จ พร้อมใช้งานนะครับ รถตู้นิสสัน รถตู้นิสสัน สามพัน เทอร์โบนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ หลังซ่อมระบบแอร์แก้ปัญหาความร้อนแอร์สูงนะฮะ ทำให้คอมแอร์ตัดการทำงาน ความเย็นหายนะครับแอร์เย็นไม่ต่อเนื่อง เดี๋ยวไปดูค่าการทำงาน คอมเพรสเซอร์และระบบ ความร้อนระบบแอร์แล้วก็ความเย็นนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เย็นจนขึ้นฝ้ากระจกเลย เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานนะครับ เมื่อวานตอน test ก่อนซ่อมนี่ แดดร้อนนะฮะวันนี้วันที่สิบเก้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ เป็นช่วงที่ พายุโซนร้อนนะครับโนอึน เข้ามาประเทศไทยทางภาคอีสานตอนล่างนะฮะ วันนี้แอร์เราเสร็จเรียบร้อยนะฮะจอดติดเครื่อง test การทำงาน เดี๋ยวดูค่าการทำงานนะครับ คอมแอร์หลังจากเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ถ่ายน้ำมันคอมนะครับ ระบบทำงานได้ดีอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูค่าการทำงาน ความร้อนและความเย็นกันนะฮะ เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบนะฮะ ตามสเปครถ พัดลมทำงานทั้งสองตัวนะครับ จัดการเป่าฝุ่นฉีดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะ ค่าความร้อนระบบแอร์วันนี้นะฮะก็อยู่ที่สองร้อย นะครับสองร้อยขอเร่งเครื่องหน่อยครับ เร่งเครื่องความร้อนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้านะฮะสองร้อยยี่สิบห้า เดินเบาครับ เสียดายนะครับวันนี้แดดไม่ออก ถ้าเทสกลางแดดจะได้เห็นค่าความแตกต่าง ว่าแตกต่างกว่าก่อนซ่อมหลังซ่อมต่างกันยังไงนะฮะ เปลี่ยนไดเออร์ใหม่นะครับ เปลี่ยนชุดคลัตช์อะไรให้ใหม่เรียบร้อยนะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับชุดคลัตช์ก็ทำงานได้เป็นปกติ ความเย็นนะครับ ล้างตู้หน้าให้นะครับล้างตู้หน้าให้เรียบร้อย อ่าความเย็นลงมาตอนนี้อยู่ที่ หกจุดแปด องศา นะ หกจุดแปด องศา ตู้หลังได้ เจ็ดจุดแปด นะครับ ซ้ายขวานะจะมีซ้ายขวาความเย็นอาจจะไม่เท่ากัน นะครับ อีกช่องอีกตู้หนึ่ง ได้อยู่ เก้าจุดสาม นะครับ ระหว่าง เจ็ดจุดแปด กับ เก้าจุดสาม นะครับ คือเช็คแล้วกำลังลมอะไรใช้ได้อยู่ speed หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรได้หมดนะตู้หลัง ลมแรงใช้ได้ เมื่อวานตอนแดดร้อนๆเนี่ย ได้อยู่ประมาณสิบสี่องศา ใช่ไหมฮะสิบสี่องศา วันนี้ความเย็นลงมาที่เจ็ดองศากับเก้าองศานะฮะอันนี้ก็เริ่มลงมานะฮะเก้าองศาตู้หน้าเมื่อวานได้ประมาณสิบวันนี้ลงมา หกจุดแปด นะฮะ ความร้อน เมื่อวานอากาศร้อนๆก็ ขึ้นไปสองร้อย ห้าสิบ สองร้อยหกสิบนะฮะประมาณนั้นนะฮะ วันนี้ก็ อยู่ในเรทประมาณสองร้อยนะครับสองร้อย ถือว่าการทำความเย็นทำได้ดีครับ ก็วันนี้มันอากาศไม่ไม่ไม่สูงด้วยเนาะอุณหภูมิรอบรถตอนนี้นะฮะยี่สิบเจ็ดนะฮะเห็นไหมฮะเราจะพยายามคุยเรื่องอุณหภูมิรอบๆด้วยวันนี้อุณหภูมิยี่สิบเจ็ด นะฮะยี่สิบเจ็ด อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปวัดในรถนะ ว่าในรถอุณหภูมิเท่าไหร่วันนี้เรายืนข้างนอกนะมันยี่สิบเจ็ดแต่ลมออกจากช่องลมตู้หน้ามา หกจุดแปด เจ็ดจุดสี่ เก้าจุดหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเรา ให้ช่างเอาเทอร์โมมิเตอร์เข้าไปไว้ในรถนะฮะ เข้ามาเช็ค ค่าความเย็นภายในรถนะฮะ ก็ ตู้หน้านะครับตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับตู้หลังก็ เก้า องศากับ แปด องศานะฮะ แต่อุณหภูมิห้องตอนนี้ในในตอนหลังเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมื่อกี้เราอยู่นอกรถ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ในห้องตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศา แล้วความเย็นที่ออกตามช่องลมมานะ ออกตามช่องลมต่างๆมาตอนนี้ เราวัดกันกลางรถนะ วัดกลางรถ นะครับ ก็ ซ้ายขวานะฮะ ซ้ายขวาก็อยู่ที่ แปดเก้า องศานะครับ ตู้หน้าได้ เจ็ดจุดสี่ นะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ องศา ไม่มีแดด ก็อยู่ในเรทประมาณนี้นะฮะ นะ ถือว่า ทำงานได้ดีนะครับ ทำงานได้ดี ตอนเจออากาศร้อนๆจะเป็นเครื่องพิสูจน์อีกทีหนึ่งว่าระบบที่เราทำให้ไป สามารถรับมืออากาศร้อนและเย็นต่อเนื่องได้ดีไหมนะฮะ น้ำมันคอมเติมให้ใหม่ ตัวกรองน้ำยาเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็การไหลเวียนน้ำยาดีขึ้น นะครับ ได้ล้างตู้หน้าช่วยนะฮะทำให้ลม ผ่านได้ดี ใส่กรองแอร์ให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ป้องกันฝุ่น ทำให้ผู้โดยสารคนขับตอนหน้า ก็ได้รับลมแอร์ที่สะอาดขึ้นนะครับ ลมแอร์ที่สะอาดขึ้น และคราวหน้าถ้ามันอุดตันเราก็เปลี่ยนกรองแอร์ได้นะครับ เปลี่ยนกรองแอร์ได้ ก็ เป็นงานซ่อมรถ นิสสันนะฮะ ตัว อี ยี่สิบห้า สามจุดศูนย์ นะครับ เราเปิด test ความเย็นนะฮะที่ thermo สุด นะครับ แล้วก็พัดลม speed สามนะครับ speed สาม ในรถก็เย็นได้ เจ็ดจุดแปด องศา นะครับ ตอนหน้านี้อุณหภูมิส่วนหน้านี่ก็ลงมาประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ พอล้างตู้เสร็จลมแรงมาก ประกอบเก๊ะอะไรให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ รถเข้า เปลี่ยนชุดคลัตช์คอมแอร์ถ่ายน้ำมันคอมล้างตู้ นะครับ เปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ตอนเลขไมล์ สามแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะครับ รอบเดินเบาแอร์เย็น ตอนหลังก็ลมแรงนะครับ วันนี้เราซ่อมตามอาการที่เจอนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ที่เสื่อมสภาพให้ แอร์ตัดต่อปกตินะครับ ลงมาที่ หกจุดสี่ ตัดนะฮะ ตอนนี้ขึ้นมาที่ หกจุดเก้า อุณหภูมิในห้องตอนหน้านี้ สิบเก้าจุดห้า นะฮะ ลมที่ออกมา เช็ค ค่าการทำงานระบบแอร์ก่อน ประเมินสรุป เสนองานซ่อมนะฮะ เดี๋ยวต้องดูสาเหตุกันก่อนนะว่าเราเจอปัญหาอะไร คันนี้แจ้งซ่อมบอกว่าติดเครื่องใหม่ๆแอร์เย็น ใช้ไปสักระยะความเย็นหาย แอร์ไม่เย็นเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองเช็คค่าการทำงานกันดูครับ ระบบแอร์ตอนหลังนะครับ ช่องลมซ้ายขวา เย็น สิบสี่ องศา ใกล้เคียงกันนะครับ อุณหภูมิภายนอกตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ กว่าองศา ภายในนะฮะตู้อยู่ตอนท้ายนะครับตอนนี้เราวัดอยู่กลางรถนะวัดกลางรถทั้งสองช่องเลย นะครับ ก็อยู่เรทประมาณ สิบสี่ องศาเดี๋ยวไปดูตู้หน้านะครับ จอดกันกลางแดดแบบนี้นะฮะ แดดร้อนๆแบบนี้ จอดเทสกันกลางแดดแบบนี้นะครับเพราะว่ารถใช้งานจริงบางทีก็ ติดเครื่องฟรีเครื่องอยู่กับที่นะฮะ เดี๋ยวไปดูค่าการทำงานนะฮะ ตู้หน้าได้อยู่สิบ นะ สิบจุดแปด องศา สิบ องศานะตีว่า สิบ องศา ร้อนเริ่ม เริ่มไม่ไหวแล้วถ้าเกิน ห้าสิบ องศานี่จอดิจิตอลจอ display ก็จะเริ่มผ้าผ้าแล้วนะฮะ ได้อยู่สิบนะ แต่สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือนี่ครับ ความร้อนระบบแอร์ตอนนี้ความร้อนระบบแอร์มันสูง เนี่ยความร้อนระบบแอร์มันสูงตอนนี้อยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้า ฟรีเครื่องอยู่สองร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยความร้อนสูง ถ้า ไปเจอใน บางวันที่ร้อนจัดๆร้อนกว่านี้นะร้อนกว่านี้หรือจังหวัดที่มีความร้อนสูง อาจจะทะลุสามร้อยถ้าเกินสามร้อยขึ้นไปเนี่ย ระบบจะไม่ไหวแล้วนะฮะ ระบบจะตัดตัวเอง แอร์อาจจะกลายเป็นลมอุ่นๆเฉยๆ จะไม่มีความเย็นแบบนี้นะฮะอ่าไม่มีความเย็นแบบนี้ คือน้ำยาแอร์เต็มปกติแต่ความร้อนระบบแอร์สูง อะไรในระบบมันเสื่อมนะฮะอะไรในระบบมันเสื่อม ระบบพัดลมระบายความร้อนทำงานทั้งสองตัวนะครับ ทำงานทั้งสองตัวปกติครับ สภาพ dryer ก็ ขุ่นๆหน่อยนะครับ น้ำยายังถือว่าไม่เต็มระบบดี แต่ความร้อนสูงแล้วนะ ถ้าแบบนี้เราเติมน้ำยาเข้าไปก็เพิ่มแรงดันอันตรายต่อระบบนะครับเนี่ย เพราะระบบมันเจอความร้อนมากๆ ระบบมันสั่งตัดตัวเองนะ เร่งเครื่องหน่อยครับ ถ้าเร่งเครื่องนี่ความร้อนขึ้นไปที่สามร้อยนะฮะ คันนี้รถใช้งานมา สามแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบแปด กิโลเมตรนะครับ เฉพาะรถวิ่งนะ เรานับกันตอนเฉพาะตอนล้อหมุนรถวิ่ง ถ้าติดเครื่องจอดสตาร์ทแบบนี้นะ ให้นั่งรอกันอยู่ในรถ นะ ติดเครื่อง เข้าห้องน้ำปั๊มเราไม่ดับเครื่องอะไรนะ หรือว่าฟรีเครื่องรอกันอยู่แบบนี้นะฮะ เราจะเห็นว่าความร้อนระบบแอร์สูง ในส่วนของความร้อนเครื่องยนต์เป็นไงครับ น่ามาดู ก็ปกตินะครับ พอมันแยกกัน พัดลมเครื่องก็ส่วนพัดลมเครื่อง ความร้อนเครื่องก็รายงานที่หน้าปัด ระบบแอร์ความร้อนมันสูง มันก็ลองวัดน้ำยาดูแบบนี้นะฮะ พัดลมเปิดที่ speed หนึ่งนะครับ ที่ได้สิบองศา นะ ลมยังแรงอยู่ นะฮะ โอเค เร่งน้ำยาสุดนะครับ สรุปนะครับ รถคันนี้หลักๆ เจอปัญหาเรื่องความร้อนระบบแอร์สูง ถ้ามัน peak สุดๆ ระบบจะสั่งตัดตัวเอง ไม่ให้ระบบ คอมเพรสเซอร์ทำงาน ส่งผลให้ระบบแอร์มีแต่ลม นะฮะ มีแต่ลม พอวิ่งไปสักพัก ความร้อนระบบแอร์คลายตัว นะครับ ก็สั่งให้ระบบทำงานเย็นแบบเนี้ย นะ เย็นปกติแบบนี้แหละครับ เหมือนสตาร์ทใหม่ตอนเช้า ใช้งานได้ปกติ นะ วิ่งใกล้ๆได้ปกติ แต่พอออกต่างจังหวัดวิ่งทางยาวๆ เจอปัญหาแน่นอนเลย โอเคครับ ชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์ของรถตู้นิสสันนะฮะ เครื่อง สามพัน จะเห็นแล้วนะว่าปุ่มยางมันขาดแล้วนะเห็นไหมฮะ ปุ่มยางจริงๆมันต้องมีปุ่มยางแบบนี้นะครับ ปุ่มยางแบบนี้ ตอนนี้ปุ่มยางมันขาดไปแล้ว ปุ่มยางมันขาดไปแล้ว ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะฮะ ตรงนี้หายไปแล้ว จริงๆมันต้องมีแบบนี้นะฮะ ก็ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนชุดหน้ามันฮะ เปลี่ยนชุดหน้าไปเลยนะเปลี่ยนชุดหน้าเลยนะฮะ เพราะว่าแผ่นนี้มันต้องมาทั้งชุดกับชุดหน้าอยู่ละ แล้วก็จะได้ถ่ายน้ำมันคอมนะถ่ายน้ำมันคอม อันนี้คือตัวคอมแอร์ ตอนนี้คว่ำน้ำมันลงมานะเอาตั้งขึ้นได้ป่ะตั้งขึ้นออกมา ไอ้ยะ โอ้โหไม่เหลือนะน้ำมันยังไม่ออกมานะครับ นะฮะโอ้โห เนี่ยสาเหตุเนี้ยทำให้คอมเพรสเซอร์ร้อนได้นะถ้าปริมาณน้ำมันคอมที่กลับมาคอมมีไม่พอนะฮะมีไม่พอ ก็คอมก็มีความร้อนสะสมสูง นะฮะ ก็ดีนะโชคดีที่มันไม่ล็อกนะโชคดีที่คอมไม่ล็อก นะยังสามารถใช้งานขับมาได้อยู่รถกลับจากต่างจังหวัดมานะครับเนาะ โอเคครับตั้งไว้อย่างเงี้ยเนาะตั้งไว้ก่อน ไม่มีละไม่มีอ่ะถอดชุดหน้าคลัตช์เลยดีกว่ามันไม่มีละคว่ำยังไงก็ไม่มีละเนาะ อ่าออกแล้วครับ นี่ฮะ ดูสภาพภายในนี่ ขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ สภาพภายในยังถือว่าโอเคนะฮะอ่าเดี๋ยวเราจะเช็ครั่วให้นะเช็ครั่วให้ดูการรั่วซึมเป็นการตรวจสอบด้วยนะครับตรวจสอบด้วย ว่า มีการรั่วซึมไหมนะฮะอ่าดู ระยะของมัน พอน้ำมันคอมมันไม่มีเลยนะมันแห้งไปเลยนะไม่มีน้ำมันภายในคอม งานนี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะฮะ คือ ลูกปืนชุดพวกนี้นะฮะมันจะเป็นตัวย้ำเนาะเป็นตัวย้ำนะฮะมันไม่มีกิ๊บล็อก ฉะนั้นคือวันนี้แสดงว่าใช้งานมานาน นะใช้งานมานาน แบบนี้นะฮะเขาจะย้ำมา อ่าเขาจะย้ำไว้ให้นะ วันนี้เราดูดมุเล่ขึ้นมาลูกปืนไม่มานะครับ ลูกปืนไม่มาใช่ไหมดูดขึ้นมาปุ๊บลูกปืนติดอยู่แกนคออยู่นะลูกปืนติดอยู่แกนคออยู่นะฮะ ก็งานนี้ อ่าทำช่างปวดหัวนิดหน่อยอ่ะโอเคดูดออกมาก่อน ที่เหลือค่อยว่ากัน ดูสภาพสายพานก่อนเนาะสายพานเป็นไงบ้างนะครับ โอเคสายพานยัง ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูสภาพ คอมแอร์ที่ถอดออกมาเนาะ ในส่วนของตัวตู้แอร์เนาะ จริงๆมันก็จะมีมีกรองกรองแอร์นะฮะเนี่ยเดี๋ยวให้ดู มีกรองแอร์แต่ตัวนี้เขาเอาแผ่น ตัวนี้ปิดไว้แล้วนะปิดไว้ เดี๋ยวเราจะใส่กรองแอร์ให้นะครับเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวเราจะใส่กรองแอร์ให้ นะจะได้ช่วยป้องกันฝุ่นได้ ก็ เดี๋ยวจะฉีดทำความสะอาดให้ด้วยนะฮะ ฉีดทำความสะอาด นะฮะต่อไปลมจะได้สะอาดขึ้นนะฮะ จะได้ทำความสะอาดตู้ให้นะครับ จัดการถอดตู้แอร์ออกมาแล้วนะครับ เอาออกมาล้างทำความสะอาดเลยนะครับ สภาพตู้แอร์ของรถตู้นิสสัน สามจุดศูนย์ นะฮะ ก็ ตอนแรกจะแก้ในส่วนของที่ เสนอ นะครับเปลี่ยนชุดคลัตช์ถ่ายน้ำมันคอมเปลี่ยนกรองน้ำยาแอร์นะฮะทำความสะอาดแผงนะฮะ พอรื้อมาดูกรองฝุ่นปรากฏว่าไม่ได้ใส่มานะครับแล้วก็สภาพตู้ก็แบบนี้นะฮะ เดี๋ยว จัดการเพิ่ม การล้างตู้เข้าไปใน งานซ่อม นะครับ ก็ ล้างตู้หน้าแล้วก็ใส่กรองฝุ่นด้วยนะฮะเดี๋ยวจะใส่กรองฝุ่นให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนฟองน้ำให้นะฮะฟองน้ำให้ นะฟองน้ำเนี่ยบีบี้หมดแล้วนะฮะบีบี้หมดแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยนของใหม่ให้นะฟองน้ำจะเป็นแบบนี้นะฮะฟองน้ำ ติด จะนูนสูงแบบนี้นะครับอ่ะ โอเค อ่ะ จัดการล้างทำความสะอาดจะได้เช็ครั่วนะครับ เช็ครั่วตู้แอร์ของรถตู้นิสสันนะครับ หลังจากล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นะฮะ รถใช้งานมานานที่ร้านก็จะเช็ครั่วให้ก่อนนะฮะ ถ้ารั่วซึมจะได้แจ้งทาง เจ้าของรถนะครับ คันนี้ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไม่มีฟองอากาศ ช่างจะได้เตรียมประกอบนะครับ เรียบร้อยครับ ใช้ได้ เดี๋ยวใส่กรองฝุ่นนะฮะต่อไปก็เปลี่ยนกรองฝุ่น นะครับก็จะยืดอายุการถอดล้างตู้แอร์ได้ ตู้แอร์ของรถตู้นะครับ หลังจากล้างทำความสะอาดเช็ครั่วเรียบร้อยนะฮะ ช่างเปลี่ยนฟองน้ำต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะฮะฟองน้ำใหม่หมดเลย นะครับฟองน้ำใหม่ ทำความสะอาด blower ให้เรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาด blower ให้เรียบร้อยเตรียมประกอบ และเดี๋ยวใส่กรองแอร์ด้วยนะฮะเดี๋ยวใส่กรองแอร์ด้วย ภายในจัดการเช็ดฝุ่นดูดฝุ่นทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ได้เช็ดไม่ได้ดูดฝุ่นมานานนะฮะก็ฝุ่นเยอะจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่าง เดี๋ยวจะได้ประกอบตู้ครับ ตู้แอร์ของรถตู้นิสสันนะครับ ก็พอใส่ กรองแอร์ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะ ใส่เข้าไป นะฮะก็ คราวนี้จะกรอง ฝุ่นกรองอะไรได้แล้วนะฮะ เรียบร้อย ก็เลือกใช้กรองแอร์ของ Protect ให้นะครับ นะฮะตัวนี้ กรอง ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ นะได้มาตรฐาน นะครับแล้วก็เป็นกรองแอร์ที่ ไม่ใช้สารฟอร์มาลีนในการฟอกขาวนะฮะ ก็ทำให้หายใจได้สบายใจยิ่งขึ้นนะโอเคครับ ติดตั้งได้เลย ชุดอะไหล่ของรถตู้นิสสันนะครับที่จัดให้ในงานซ่อมครั้งนี้นะครับ ชุดหน้าคลัตช์นะครับ ของใหม่ ตัวนี้ลูกปืนของญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้ ใช้งานมาตรฐานนะครับเพราะรถตู้นี้ส่วนใหญ่ละฟรีเครื่องจอดอยู่กับที่ นะฮะ ถ้าไปเลือกใช้ชุดคลัตช์ที่ ลูกปืนไม่มาตรฐาน ก็มีปัญหาแน่นอน นะฮะ ของเดิมนะฮะลูกปืนที่หมดสภาพนะครับ ยึดติดกับแกนนะก็ เอาออกมาเรียบร้อยนะฮะ มีไดเออร์นะไดเออร์ก็เปลี่ยนใหม่ ลูกยาง O-ring เปลี่ยนใหม่นะครับ น้ำมันคอม ของใหม่นะฮะตรงตามสเปค ชุดคอมแอร์นะครับ ก็ คอมแอร์ เช็ครั่วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมอ่า เรียบร้อยช่างเตรียมประกอบ